ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับเนาะกับปู่07นะครับ ครับงวดวันศุกร์ที่29กันยายน66นะครับเนาะลาวพัฒนาออก494010ครับเลขล่างก็ออก40นะครับเนาะ ครับของปู่07งวดที่ผ่านมานี่ก็ รู้สึกว่าสิหลุดเนาะครับเนาะ ครับ นะครับวันศุกร์ที่29กันยายน66 2566ลาวพัฒนาปู่07นะครับ บนวิ่งรูด8 8ก็หลุดไปเนาะครับเนาะล่างวิ่งรูด2 2ก็หลุดนะครับโอ้หลุดทั้งบนทั้งล่างเนาะครับงวด ที่ผ่านมา กัน8822ครับโบเป่าเลยงวดนี้ ครับเอาธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีรุดนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่2นะครับ ครับวันจันทร์ที่2ตุลาคมแล้วนะครับเนาะงวดแรกของเดือน นะครับ2566ครับ
เขาละ แค่ลืมถามในหลายการบ้านแล้วหรอวะ
ลาวพัฒนาปู่07นะครับ
ได้ของ ห่วย
ชัดเจนบ่ครับ บนเนาะครับเนาะ ครับบนวิ่งรูดนะครับ ครับบนวิ่งรูด4ตัวเดียวนะครับ เป็นมั่วๆบ่พี่น้อง ครับจับคู่นะครับ 84 85 86นะครับ 94 95 96นะครับ เอาติด4ก็จะมี84กับ94ตัวหน่อยพี่ ครับ ติด4มี84 94นะครับ แต่ว่าตัวที่บ่ติดเท่ากับมักเท่าเก่านะครับเด้อ นะครับเนาะปูเพิ่นให้วิ่ง4ตัวเดียว นะครับ ส่วนล่างนะครับ เตรียมหันโทรศัพท์นำบ่ทันมัน ไปทางข้าง ล่างนะครับเนาะ ครับล่างวิ่งรูด2ตัวเดียวนะครับ ครับจับคู่มี2 2 5 26 27นะครับ เป็นมั่วมั่ว มั่วบ่ ครับ 55 56 57นะครับ เอา เดี๋ยวมีตกกันเนาะครับเนาะปูมันให้ตกกันมา ครับกันไว้22กับ88นะครับ กันเป่ากันเบิ้ลเนาะครับเนาะ ครับ วันนี้ติด2นะครับเนาะติด2ก็จะมี25 26 27บ่ครับ ครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำเด้อครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ นะครับลาวพัฒนา2ตุลาคม66นะครับเนาะ บนวิ่งรูด4ตัวเดียวก็มี84 94 85 95 86 96นะครับติด4ก็มี84 94บนนะครับ ครับส่วนล่าง2ตัวเดียว25 26 27นะครับ55 56 57นะครับ ส่วน เอา ครับปู่07นะครับเนาะกัน2288นี่ครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วคันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้เนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม